สวัสดีค่ะเด็กๆสำหรับคลิปนี้เป็นวิชาประวัติศาสตร์ของป.1 หน่วยที่ 3 ซึ่งคุณครูสอนจบมาหมดแล้วนะคะในหน่วยนี้สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแบบทดสอบหลังจบหน่วยการเรียนรู้นะคะ เด็กๆยังไม่ต้องทำอะไรนะคะแค่เด็กๆฟัง ที่คุณครูอ่านโจทย์ให้นักเรียนฟัง นะคะแล้วพร้อมกับตอบคำถามขณะที่นักเรียนชมคลิปแค่นั้นเองนะคะคุณครูจะ ทดสอบวัดผลประเมินผลว่านักเรียนมีความรู้ความเข้าใจแค่ไหนนะคะเป็นการฝึกทดสอบถามตอบในคลิปก่อนกันแล้วกันนะคะ ยังไม่เก็บคะแนนเนาะ ต่อไปค่ะ เด็กๆมาดูข้อที่1เขาถามว่าเด็กๆฟังคุณครูนะคะ ข้อที่1ก็ถามว่าเพราะเหตุใดในปัจจุบันคนจึงนิยมสร้างบ้านปูนหรือตึก นะคะ1เพราะ ห้ามนำไม้มาสร้างบ้าน2เพราะไม้มีจำนวน ลดลง3เพราะดูสวยงามเด็กๆคิดว่าจะตอบข้อไหนคะ เด็กๆตอบได้เลยค่ะผิดถูกก็ไม่เป็นไรตอบในคลิปนี้เลยค่ะ ถ้าตอบแล้วเด็กๆมาดูเฉลยนะคะ เพราะ ข้อที่2เพราะไม้มีจำนวนเป็นไงคะลดลงหาได้ยากนะคะก็เลยสร้างเป็นปูนซะนะคะ เพราะพื้นที่ป่าถูกทำลายมากทำให้ป่าไม้ลดลง และปูนเป็นวัสดุที่หาง่ายราคาถูกกว่าไม้จึงนิยมนำมาสร้างบ้าน ใครถูกคะเก่งค่ะ มาดูข้อที่2ค่ะ สมัยปัจจุบันมีสภาพแวดล้อมต่างจากอดีตอย่างไรที่เด็กๆได้ชมคลิปมาแล้วนะ ข้อที่1บอกว่ารถยนต์มากขึ้น ข้อที่2บอกว่ามีแม่น้ำมากขึ้นข้อที่3บอกว่ามีต้นไม้มากขึ้นเด็กๆจะตอบข้อไหนคะ ตอบได้เลยค่ะผิดถูกไม่ว่ากัน ตอบแล้วมาดูเฉลยค่ะ ข้อที่1ค่ะเพราะมีรถยนต์มากขึ้นนะคะ เพราะปัจจุบันถนนเป็นเส้นทางคมนาคมที่สำคัญผู้คนจึงเปลี่ยนมาใช้รถยนต์มากขึ้นเนาะ มาดูข้อที่3ค่ะ สมัยปู่ย่าตายายไม่มีสิ่งของเครื่องใช้ในข้อใดใน3ข้อเนี้ยในข้อไหนที่ไม่มี 1. คันไถนา 2 เรือ 2 หม้อดินเผา 3 โทรศัพท์เคลื่อนที่ข้อไหนนักเรียนคิดว่าไม่มีนะคะที่คุณครูสอน ตอบเลยค่ะ คุณครูเฉลยค่ะโทรศัพท์เคลื่อนที่นั่นเองเพราะว่าโทรศัพท์เนี่ยเป็นยุคที่คนติดต่อสื่อสารของคนในยุคปัจจุบันของเรานี่เองนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่4ค่ะ ข้อที่4ถามว่าเมื่อข้อใดเป็นเครื่องใช้ ที่ให้แสงสว่างในอดีต 1 ตะเกียงเช่าพายุ ที่คุณครูสอนผ่านคลิปนั้นไปแล้ว 2 หลอดไฟฟ้า 3 โฟมไฟ ข้อไหนคะ ตอบข้อไหนคะ มาฟังเฉลยว่าสิ่งที่นักเรียนตอบถูกไหม ตะเกียงเจ้าพายุนั่นเอง เพราะในอดีตยังไม่มีไฟฟ้าใช้ตะเกียงเจ้าพายุเป็นสิ่งที่ใช้แสงสว่างในตอนกลางคืนที่เป็นแก้วแล้วก็มีไฟอยู่ข้างในนะคะ กันลม มาดูข้อ5ค่ะ ข้อใดเป็นพาหนะในอดีตน่าจะไม่ผิดนะข้อนี้นะ 1 จักรยานยนต์ 2 รถไฟฟ้า 3 เกวียนมี ครูสอนรู้สึกว่าหน่วยเนี้ยครูสอนในตอนที่3เกวียนค่ะ เพราะเป็นพาหนะที่ใช้ในการลากและบรรทุกสิ่งของในอดีตโดยใช้แรงงานของสัตว์ในการลากเกวียนให้เคลื่อนที่ไป ข้อที่6ข้อใดเป็นลักษณะการทำนาในอดีต 1. ใช้กระบือไถนา 2. ใช้รถเกี่ยวข้าว 3. ใช้รถไถนา นักเรียนว่าข้อไหนเป็นเรื่องของอดีต ข้อนี้ค่ะใช้กระบือไถนานั่นเองในสมัยก่อนนะคะใช้ควายไถนากระบือหรือควายนั่นเองนะคะเขาไม่นิยมใช้วัวเพราะเขาบอกว่าควายเนี่ยเป็นร่างกายแข็งแรงกว่านะคะ ถ้าใครบอกว่าถ้าใครด่าเราเนี่ยขี้เกียจนะคะเหมือนกระบือไม่นะคะกระบือไม่ขี้เกียจนะคะขยันทำนาในสมัยอดีตครูก็ทันนะครูเกิดทันพ่อครูก็ไถนาแบบนั้นนะคะเขาบอกว่าเขามองเป็นว่าเป็นการทรมานสัตว์แต่จริงๆแล้ววิถีชีวิตของคนในอดีตนะคะไม่มีพวกของใช้ที่เป็นเทคโนโลยีแบบนี้เนาะก็เลยต้องจำเป็นต้องใช้ นะคะ มาดูข้อที่7ค่ะ ข้อใดเป็นผลดีที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของสิ่งต่างๆตามกาลเวลา 1. อากาศเสีย 2. การเดินทางสะดวก รวดเร็ว 3. อพยพเข้ามาอยู่ในเมืองข้อไหนดีคะ เฉลยค่ะข้อที่2เพราะความเจริญทางด้านเทคโนโลยี และการคมนาคมขนส่งทำให้การเดินทางสะดวกและรวดเร็ว ข้อ8ค่ะอ้าวข้อ8ครูเฉลยแล้วเหรอ ไหนดูสิ ไม่เป็นไรเนาะ ข้อ8ข้อ8เดี๋ยวกลับข้อ8อีกครั้งนึง ข้อ8ข้อใดเป็นสาเหตุในครอบครัวที่เกิดขึ้นในอดีต 1. เดือนหน้าพ่อจะเลื่อนตำแหน่ง 2. สัปดาห์หน้าจะไปเที่ยวทะเล 3. พี่สาวแต่งงานเมื่อปีที่แล้ว ตอบข้อ3เนาะเพราะเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วข้อที่9ค่ะ ข้อที่9ค่ะข้อที่9บอกว่าเหตุการณ์ใดมีผลกระทบในทางที่ดีต่อนักเรียน 1. ปู่ขายที่ดินนำเงินมา เล่นการพนัน 2. แม่เก็บออมเงินจากการทำงาน 3. พ่อดื่มสุราเป็นประจำข้อไหนคะ ข้อนี้ค่ะแม่ออมเงินจากที่ทำงานเนาะเพราะการออมเงินเป็นการวางแผนการใช้จ่ายทำให้ครอบครัวมีเงินใช้ในยามที่จำเป็น ข้อสุดท้ายค่ะ เหตุการณ์ใดเป็นผลที่เกิดจากการตั้งใจเรียนหนังสือ 1. สอบได้คะแนนดีขึ้น 2. เรียนซ้ำชั้น 3. สอบตกข้อไหนคะ ข้อที่1ค่ะสอบได้คะแนนดีขึ้น เพราะผู้ที่ตั้งใจเรียนจะทำให้เข้าใจเรื่องราวต่างๆที่ครูสอนและสามารถทำข้อสอบได้เห็นไหมคะเหมือนกับ ข้อเฉลยข้อนี้เลยนะคะจริงๆแล้วเด็กนักเรียนคะนักเรียนฟังช่วงหลังๆเนี่ยคุณครูก็ไม่ได้ถ่ายเป็นสอนไม่ได้ถ่ายเป็นคลิปแบบวิดีโอที่เห็นภาพคุณครูนะแต่จริงๆแล้วเป็นการสอน อัดคลิปวิดีโอคือเสียงของคุณครูจริงๆนะคะอ่ะสำหรับวันนี้นักเรียนดูซิที่นักเรียนตอบในใจเนี่ยนักเรียนได้กี่ข้อ ใครได้เต็ม ไหนใครได้9ได้8ได้7นะคะถ้านักเรียนตอบคุณครูที่นักเรียนนั่งชมคลิปอยู่เนี่ยได้มากกว่า7เนี่ย ขึ้นไปเนี่ยเก่งนะคะถือว่าเก่งมากๆเลยอ่ะสำหรับคลิปนี้นะก็เป็นคลิปวิดีโอแบบทดสอบหลังจบหน่วยคุณครูก็จะพยายามที่จะสอนจบเป็นหน่วยๆแล้วคุณครูก็จะพยายามที่จะทดสอบหลังเรียนไม่ว่าจะเป็นการ ทดสอบหรือเก็บคะแนนหรือไม่เก็บคะแนนก็ถือว่าเป็นการทบทวนนะคะเพื่อให้รู้ว่านักเรียนมีความรู้ความเข้าใจแค่ไหนคุณครูจะได้เอามาแก้ปัญหาในแต่ละหน่วยนะคะอ่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะสวัสดีค่ะ